สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ช่วงเช้าวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ เดือนมีนาคม 2564 ครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้เงินเข้าไปในบัตร 10 รายการ ได้เงินเท่าไหร่กดเงินสดอะไรได้บ้าง ชมรายละเอียดครับ วันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็คือวันพรุ่งนี้ครับจะมีเงินเข้าทั้งหมด 6 รายการนะครับ ก็คือวงเงินรูดสินค้าตามปกติ 200 300 นะครับบวกกับเงินเพิ่มกำลังซื้อของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลให้เดือนละ500 500 นี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ บวกเข้าไปอีกคนที่เคยได้ วงเงินปกติ 200 ก็จะกลายเป็น 7 คนที่เคยได้วงเงินปกติ 300 ก็จะกลายเป็น8นะ1กับ 2 รวมกันกลายเป็น 700 กับ 800 นะครับ รูดสินค้าอย่างเดียวใช้ให้หมดภายใน 31 มีนาหากใช้ไม่หมดตัดนะครับ รายการที่ 3 4 5 6 ก็ปกติครับเป็นค่ารถโดยสาร 500 นะ รายการที่ 6 ก็คือ ค่าแก๊ส 45 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ รายการที่ 7 ครับเงินที่จะเข้าในเดือนมีนาคม เป็นเงินเราชนะครับ เยียวยาคนเคยได้675 บาททุกวันศุกร์ ก็จะเข้าทุกวันศุกร์ในเดือนมีนาคม คนเคยได้700 บาท มาแล้วในเดือนกุมภาก็จะได้700 บาททุกวันศุกร์ในเดือนมีนาคมในวันศุกร์ที่ 5 12 19 มีนาครับแล้วก็ 26 มีนาคม 64 ก็นี่คือเงินรายการที่ 7 นะครับที่จะเข้าในเดือนมีนาซึ่งเงินเราชนะนี้สะสมในบัตรได้นะครับ หมดเขตการใช้31 พฤษภาคมนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 ครับเงินเข้าวันที่ 18 มีนาครับ ค่าน้ำประปาไม่เกิน100ครับ แล้วก็รายการที่ 9 เข้าวันที่ 18 มีนาค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 นะครับ เป็นบิลค่าน้ำค่าไฟที่จ่ายไปแล้วในเดือนมกราคม64จะได้คืนวันที่ 18 มีนาคม64ในกรณีใช้ ไฟใช้น้ำไม่เกินกดเป็นเงินสดได้นะครับ ในวันที่ 18 มีนาคมนะครับ และ 22 มีนาคม 64 เงินผู้พิการ 200 ก็กดเป็นเงินสดได้ เฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทั้งหมดก็คือมีเงิน 10 รายการเข้าในเดือน มีนาคม 2564 ครับ สวัสดีครับ